สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าคุณคุณพี่พรว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เลขสรุปเพิ่นบอกว่าสรุปล่าง สิบหก เมษายนเนาะจ้าแต้มสิบหน่วยถึงเนาะจ้าสองตัวตรงว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเจ็ดชุดว่าซั่นเนาะจ้ามี ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่สอง สี่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด และ เก้าแปด จากแนวทางสรุปสองตัวล่างของคุณพี่พรเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสามตัวบนตรงของแอดนาว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นก็ให้มาเพิ่นฟันออกมาเหลือสิบหกชุดรวมวิเคราะห์ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องอันนี้เป็นสองตัวตรงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเป็นแค่สองตัวเนาะจ้าพี่น้องเนาะมีหนึ่งมีศูนย์แปด หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สามห้า สามเจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกสอง หกแปด แปดสอง แปดแปด เก้าห้า และ เก้าเจ็ด จากแนวทางของแอดหน้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ สองตัวทึ่งตรงๆว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมีชุดเน้นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า อัดเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสองตัวเจ็ดสอง สามตัวเน้นๆศูนย์เจ็ดสองว่าซั่นกันเก้าหกหกไว้นำเด้อว่าซั่นจ้าจากแนวทางของแอดหมีเนาะจ้าพี่น้องก็บ่ได้ติดตามผลงานของแอดหมีก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางน่าจะเป็นน้ำพริกกากหมูหนูจิตจาเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า แลนเก่าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็มีเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก สามตัวก็มี สี่หกเก้า หกเก้าห้า และ สองเก้าหก รัฐบาลไทยเพิ่นก็บอกว่าสองแปดหกและสองหกและแปดหกว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าฟันล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแนวทางของเพิ่นเนาะฟันล่างว่าซั่นแปดสอง แปดสาม แปดห้า สองแปด สามแปด และห้าแปด เด่นสุดคือสามแปดและห้าแปดว่าซั่นพี่น้องเว้าไทยพร้อมต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลสิบ สิบหกเมษายนเนาะจ้าหกหาเพิ่นบอกว่าหนึ่งสาม หนึ่งสี่ ห้าสาม หกสาม หนึ่งสามหนึ่งสี่ สองสามสองสี่ ห้าสามห้าสี่ หกสาม และหกสี่ว่าซั่นจ้าพี่น้องกับพิจารณาเป็นแนวทางกับแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้วิ่งสายทหารว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าสายทหารเพิ่นบอกว่า วิ่งเจ็ดเจ็ดมาหนึ่งล้านว่าซั่นจ้าเจ็ดมาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์โชคดีจงเป็นของท่าน กดถึกใจยายไพศรีเนาะจ้าค่านำใจว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าป่าชายเมืองนนท์ว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้าอัดได้อัดเลยว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า เจ็ดสองเก้า สองเก้า เจ็ดเก้าและสองเจ็ดอัดได้อัดว่าซั่นจ้าพี่น้องจากแนวทางป่าชายเมืองนนท์เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางสิบหกเมษายนหกห้าเด่นล่างสองตัวล่างของแอดมารีอันนี้คือแนวทางของแอดมารีเนาะจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นเป็นเขียนเป็นสีดำๆไว้เนาะจ้าซื้อเพิ่นเห็นบ่เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าสามสอง เจ็ดสอง เจ็ดแปดและสี่เก้าจากแนวทางแอดมารีเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด้อจากงวดที่ผ่านมาหลุดว่าซั่นงวดที่ผ่านมายายไพศรีบ่เห็นเนาะจ้าจากแนวทางของแอดคิงหรือว่าลานทองเนาะจ้าพี่น้องจ้าของแอดอันนี้แอดคิงกับเจ้าเดียวกันกับเป็นของลานทองเนาะจ้าพี่น้องปักหลักหน่วยสิบว่าซั่นเน้นสิบบนสิบล่าง แปดกับเก้าว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่ากันเจ็ดว่าซั่นเนาะจ้าเน้นหลักสิบข้างเทิงกับข้างล่างพี่น้องจ้า แปดกับเก้าคือเน้นหลักสิบมาได้ทั้งบนและล่างเน้นหลักสิบตัวกันก็คือเจ็ดแอดคิงว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปว่าซั่นใบสรุปวัดดวงว่าซั่นจ้าคนเมืองนักรบว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าสามเก้าแปด เก้าสามและเก้าแปดจากแนวทางคนเมืองนักรบสิบหกเมษายนหกห้าเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดหน้ากับเด็กหน่อยปั่นจักรยานเนาะเด็กปั่นจักรยานหรือว่าคนโคราชเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นก็จะมาจับคู่โต๊ดมัดกันออกหนึ่งแปดตรงๆเนาะจ้ะเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้าแอดแอดหน้าและเด็ก ปั่นจักรยานหรือว่าคนโคราชจับกันคู่โต๊ดได้ดังนี้บุญเหลียววอไทยได้ดังนี้ว่าสั่นห้าสอง ห้าสาม แปดสองและแปดสามว่าสั่นเนาะจ้ะเขาเจ้าจับใส่กันคันพี่น้องมักสูตรนี้ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขติดลางนาคิโนว่าสั่นจ้าพี่น้องงวดที่แล้วสาม งวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะจ้าพี่น้องมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะสองสามเจ็ดแปดมาตัวใดตัวหนึ่งข้างล่างว่าสั่นจากแนวทางนาคิโนเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าเลขเบิ้งเลขติดล่างแล้วว่าเบิ้งเลขติดเทิงเพิ่นเนาะจ้า เลขติดบนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วมาสามตัวเลยเนาะจ้าเนาะ หกหนึ่งแปดว่าสั่นจ้าพี่น้องมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งสี่หกเจ็ดว่าสั่นจ้าพี่น้องเปลี่ยนจากแปดเป็นเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางเลขติดบนมาได้หนึ่งตัวสองตัวและสามตัวจากแนวทางนาคิโนเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแม่สุนีว่าแม่สุรีเนาะจ้าพี่น้องจ้ายายไพศรีเอามาให้แล้วเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้ว ให้เด่นหนึ่งเนาะจ้ามีหนึ่งศูนย์เขาตรงๆข้างล่างเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เฮามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า แลนเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามสามตัวเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดกันเจ็ดเจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องมักตัวใดจวดจาดฟาดเบิ่มเพิ่นมีเพิ่นมีแค่สามคู่เพิ่นบ่บอกว่าบนว่าล่างเนาะจ้าจากแนวทางแม่สุรีเนาะจ้าพี่น้องกะงวดนี้เป็นงวดที่สองเนาะจ้างวดแรกยายไพเสียวลงเลขเพิ่นเข้าหนึ่งศูนย์ตรงๆเนาะจ้างวดนี้มาตามต่อว่าจะเดินดีต่อไปบ่เนาะจ้าจากแนวทางของแม่สุรีว่าซั่นเนาะจ้าแสดงว่าเจ็ดจะมีแน่นอนพี่น้องจ้าเจ็ดเจ็ดบ่เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าสรุปแนวทางล่างให้เด้อบ่ต้องกลับว่าซั่นจากแนวทางของลุงพันธุ์ว่าซั่นเนาะจ้ามันหมานเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นให้มาห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด หกหนึ่ง หกแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหกและเก้าเจ็ดพิจารณาเป็นแนวทางใดจากแนวทางของลุงพันธุ์ว่าซั่นสรุปให้แล้วบ่ต้องกลับเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางยายไพศรีพันธ์ลงให้เนาะจ้ะเลขลับเฉพาะถ่ายสายทหารสิบหกเมษายนเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าแลนสามตัวเดียวว่าซั่นจ้างวดนี้เนาะ สี่สามหนึ่ง สี่แปดสามเนาะจ้ะละสองตัวเพิ่นกะสองสาม สามหนึ่ง สามเจ็ดและแปดสามเนาะจ้ะพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางยายไพศรีกับไปไทยบ่รอดคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องกะเอาภาษาที่ยายไพศรีถนัดถนัดเนาะจ้ะขนาดเว้าภาษาบ้านข่อยข่อยก็ยังเว้าหลงๆลืมๆอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขประมูลฟันชุดเดียวเน้นๆเลยฟันตัวเดียวเน้นๆเลยว่าซั่นหนุ่มขอนแก่นเพิ่นว่าบ่ต้องไปเรื่องมากว่าซั่นเนาะจ้ะ เจ็ดตัวเดียวแข็งๆมาได้ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นมาชัวร์ว่าซั่นหนุ่มขอนแก่นเพิ่นว่าเนาะฟันตัวเดียวแข็งๆเลขประมูลกองฉลากว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนตัวเดียวว่าซั่นจ้ะงวดที่แล้วเด่นบนตัวเดียวเด่นแปดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แนวทางของเพิ่นเนาะจ้ะแอดบุญมนัสว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นบอกว่างวดนี้ฟันแปดคือเก่าจ้าแปดมาได้ทั้งหลักสิบหลักร้อยและหลักหน่วยว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาจังตามตอนต่อไปจำปากกาจำดินสอไว้ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขของแอดปูว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าตัวโตโตว่าซั่นเนาะพี่น้องแอดปูเพิ่นว่าสองเก้าห้า สามเก้าห้าตัวเดียวแขนๆเก้าห้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของแอดปูเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าแนวทางสิบหน่วยล่างว่าซั่นจ้าอินทรเทวนครว่าซั่นงวดที่แล้วเขาหนึ่งเนาะจ้างวดนี้ตามต่อ เจ็ดเก้าสองสามห้ามาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่างอินทรเทวนครเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ แอดรัชนกเพิ่นว่าจังซี่ล่ะพี่น้องยายไพศรีสิจะมาอธิบายยายให้ฟังเนาะจ้ะแอดรัชนกเพิ่นบอกว่าสองจะมาบนล่างได้ตัวเดียวพร้อมกันก็เป็นไปได้เด้อว่าซั่นแนวใดเพิ่นก็สิให้แล่นสองเทิงสองล่างที่พี่น้องสองมาได้ทั้งบนและล่างเนาะจ้ะเป็นไปได้งวดที่งวดนี้เด้อว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าอ่านซอยกันจ้ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าสองฟันสองข้างบนเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นบอกว่างวดนี้สองสิมาได้ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเหลือแต่สูตรหน่วยบนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะของแอดรัชนกเนาะจ้ะเหลือหน่วยบนตัวเดียวเนาะจ้ะพี่น้องก็พิจารณาเนาะถ้าเพิ่นได้หน่วยบนมาพี่น้องจับสองใส่เนาะจ้ะสองหลักสิบเนาะจ้ะสองกับสามเนาะจ้ะจับใส่หลักสิบเนาะจ้ะก็พิจารณาเป็นแนวทางงวดนี้มีสิทธิ์มาได้สองสามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าเลขปลดหนี้ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเลขปลดหนี้เนาะจ้าเพิ่นให้มาเลขปลดหนี้งวดนี้สิบหกเมษายนสามตัวบนสามแปดศูนย์ สามแปดหนึ่ง สองตัวล่างกับเก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าสามโชคดีเฮงๆใส่สงกรานต์บ้านเฮาต้อนรับปีใหม่ไทยบ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าดับหลักหน่วยล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้างวดที่สี่สิบเจ็ดยังไม่หลุดว่าซั่นเนาะจ้าจากแนวทางเลขดับของแอด เค สิบสามว่าซั่นงวดที่แล้วดับแปดกับสิบว่าซั่นจ้าดับหน่วยล่างเนาะพี่น้องเนาะเอาอยู่จ้ามาศูนย์งวดนี้ดับสี่ว่าซั่นสามกับสี่ล่างหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะเน้นหลักหน่วยดับแค่หลักหน่วยล่างว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุผู้สุคนเนาะจ้าว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าเนาะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า